ครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับ ครับมื้อนี้ก็วันพฤหัสที่สองนะครับเนาะมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ครับพ่อแต้มข้ามาติดตามลาวพัฒนาต่ออีกเนาะครับเนาะ เป็นจังได๋น้องวดที่ผ่านมามีผู้โชคผู้มันบ่น้อ เอฟ ซี ครับไผบ่โชคบ่มันก็ สู้กันต่ออีกเนาะ เอฟ ซี เนาะครับ ก็ธรรมดาครับมีเขามีรุดธรรมดาเนาะครับเนาะ ครับ งวดวันศุกร์ที่สาม ก็คือมืออื่นนี่แหละเนาะ เอฟ ซี เนาะ ครับ ครับ ลาวพัฒนาออกเมื่อคืนเมื่อคืนนี้เนาะครับเนาะ สองหกสามห้าห้าสาม ล่างก็ออกสามห้า ครับสามห้าห้าสามออกทั้งบนทั้งล่าง ครับแต่มือนี้พ่อแต้มพามาติดตาม ลาวพัฒนากับปู่ โคราชเนาะครับเนาะ ครับ เบิ่งนำกันครับ เอฟ ซี วันศุกร์นะครับเนาะ ศุกร์ที่สาม มีนาคม ลาวพัฒนา ลาวพัฒนา ปู่โคราช บน บนวิ่ง ลูด แปดตัวเดียวนะครับ <coughs> มาวิ่งตัวเดียว บน จับคู่นะครับ แปดสอง แปดแปด แปดเก้า แปดหนึ่ง ครับที่มี สี่ สี่สอง สี่หนึ่ง สี่ศูนย์ สี่สี่นะครับ แปดหางนะครับ เจ้าปูคนเน้นให้ที่แปดนะครับเนาะติดแปดแปดสอง แปดแปด แปดเก้า แปดหนึ่งครับเน้นสี่หางข้างบน นะครับแต่ว่า ตัวที่ปูบนเน้นให้เข้ามาเข้าเก่านะครับเนาะ บานนี้ล่างครับ ล่างวิ่งลูด ล่างวิ่งลูด หกตัวเดียวนะครับ ล่างวิ่งลูดหกตัวเดียว จับคู่นะครับเนาะจับคู่ล่าง หกหนึ่ง หกสอง หกศูนย์ หกสี่ สี่หาง นะครับ ล่าง <coughs> อนุญาตปัดคำอีกที ก็ มากตัวใดเก่าเด้อครับเด้อปูก็ให้มาเน้นมาหลักหกนะครับเนาะก็มีแต่หก ครับหก หกหนึ่งหกศูนย์หกสองหกสี่นะครับนี่คือล่างนะครับ ปู่โคราชเนาะครับเนาะ ชัดเจนบ่ครับ ครับเห็นบ่ครับสังเกตว่าปูเพิ่นสิร่วมกันมาสูตรใหม่เห็นบ่ครับจำได้เนาะครับเนาะลาวพัฒนาสามมีนาคมหกหกบนวิ่งแปดนะครับ แปดสองแปดแปดแปดเก้าแปดหนึ่ง สี่สองสี่หนึ่งสี่ศูนย์สี่สี่ ครับผู้เน้นที่แปดเนาะครับเนาะบน ครับล่างครับล่างวิ่งหกนะครับจับคู่หกสอง หกหนึ่งหกศูนย์หกสี่ นะครับ คือล่างเนาะครับเนาะครับ เอาขอเตรียมขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆนะครับเด้อปู่โคราชเนาะครับเนาะ จะให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไว้เป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะครับเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ เอา เอาวันศุกร์ที่สามมีนาคมหกหกนะครับเนาะลาวพัฒนาปู่โคราชนะครับบนวิ่งลูดแปดตัวเดียว ครับจับคู่แปดสอง แปดแปด แปดเก้า แปดหนึ่ง สี่สอง สี่หนึ่ง สี่ศูนย์ สี่สี่ ครับเน้นที่แปดสอง แปดแปด แปดเก้า แปดหนึ่งนะครับส่วนตัวโบเน้นเฮามักเฮาก็เอานะครับ เอฟ ซี เนาะ ครับส่วนล่างครับวิ่งลูดหกตัวเดียว จับคู่ หกหนึ่ง หกสอง หกศูนย์ หกสี่ ครับ สี่หางเน้นๆเนาะครับเนาะมักตัวใดเฮาก็เอาและที่สำคัญเฮาก็อย่าลืม กลับตัวไว้นำเด้อครับเด้อ เอฟ ซี ครับ เอาแคปหน้าจอครับผม ครับเข้ามาแล้วกันมากันชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนี้ด้วยครับเด้อ กดไลค์กดแชร์เนาะครับเนาะ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม พ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกัน ครับงวดที่ผ่านมาบ่สมบังเฮาก็เอากันต่อสู่กันต่ออีกเนาะ เอฟ ซี เนาะ ครับให้โชคๆมันๆไปกับปู่โคราชนะครับ ครับเอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้นะครับเนาะเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม